สวัสดีครับ พบกับ BP Tutor ผมผอ.ไพฑูรย์อรุณศรีประดิษฐ์นะครับ น้องๆครับวันนี้ขอแนะนำคู่มือเตรียมสอบนะครับข้าราชการในตำแหน่ง สามสิบแปด ของเล็บสอง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเอกสารเล่มนี้ มีเนื้อหาความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับตามหลักสูตรที่สสกำหนดแจกฟรีนะครับเพียงแต่น้องๆสแกนเข้ากลุ่มไลน์นะครับของ ผู้ที่เตรียมตอบสอบ สามสิบแปด ของเล็บสอง เราก็จะส่งลิงก์เอกสารให้น้องนะครับไป สามารถที่จะไปไปปริ้นนะออกมาศึกษากัน วันนี้เรื่องแรกนะครับที่ จะมาทำความเข้าใจนะครับ ในการดูหนังสือเตรียมสอบก็คือเรื่องประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยวันที่ที่เก้า นะครับกันยายน จากนั้นเนี่ยก็จะมีผลนะครับในมาตราที่หนึ่งเนี่ยบอกว่า ประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษามีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดนะครับจากวันที่ประกาศข้อสอบเขาจะออกว่าประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษามีผลบังคับใช้ ตามข้อใดนะครับก็ต้องตอบว่าวันที่สิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่จะให้น้องๆดูเนี่ยนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นการสมควรให้มีนะครับประมวลจริยธรรมให้มีประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเพื่ออนุวัตเป็นไปตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอ่อข้อความเนี้ยนะครับมันแปลว่านะครับเอ่อกฎหมายพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมของข้าราชการข้าราชการเนี่ยเราพูดถึงข้าราชการโดยรวมนะครับตามมาตราห้าเนี่ยได้กำหนดนะครับขึ้นมาบอกว่ากำหนดให้มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าที่ของรัฐ หนึ่งนะครับสองนะครับ พระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานรัฐเรานะครับเป็นข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐ นะครับประเภทหนึ่งนะก็ จะต้องมาทำประมวลจริยธรรม สรุปในย่อหน้าที่หนึ่งก็ถามว่าประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเนี่ยนะครับ มีนะครับที่มาอย่างไรนะทำไมถึงจะต้องมีก็บอกว่านะครับเนื่องจากพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรม หกสิบสอง ตามมาตราห้า นะครับได้ให้ทุกหน่วยงานของรัฐต้องจัดทำประมวลจริยธรรมนั่นเอง ย่อหน้าที่สองนะครับ อาศัยความตาม มาตราห้าวรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจริยธรรม มาตรฐานจริยธรรมพศสองร้อยหกสิบสอง กคศในฐานะองค์กรบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาจึงกำหนดประมวลจริยธรรมข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานะครับเพื่อใช้เป็นหลักในการประพฤติ ของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาไว้ดังนี้นะครับย่อหน้าที่สองเนี่ยนะครับเราได้ทราบว่า องค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะครับซึ่งทำหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมข้าราชการครูเนี่ยคือกคศ กคศก็ย่อมาจากคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา คณะกรรมการชุดนี้นะครับเป็นคณะกรรมการเราเรียกว่าบอร์ดใหญ่ นะครับในระดับกระทรวง ศึกษาธิการ ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นประธาน นะครับบอร์ดกคศนี่ก็เป็นองค์กรบริหารงานบุคคลได้จัดทำนะครับประมวลจริยธรรม ของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเพื่ออะไรนะครับเพื่อเพื่อเป็นหลักในการประพฤติของข้าราชการครูนะครับและบุคลากรการศึกษาไว้ดังนี้ข้อหนึ่งนะครับประมวลจริยธรรมข้าราชการครูมีผลบังคับใช้ถัดนะครับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานะครับตามที่บอกแล้วประกาศที่เก้าเพราะฉะนั้นก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบกันยายนพศสองร้อยหกสิบสี่นะครับ ข้อสองข้าราชการครูบุคลากรการศึกษาหมายความว่าข้าราชการครู นะครับและบุคลากรการศึกษาตามกฎหมายด้วยระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา มีระเบียบนะครับมีพรบ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา นะครับกล่าวไว้ในมาตราสามสิบแปด ได้แบ่งข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา ไว้สามประเภททั้งสามประเภทนี้แหละนะครับจะต้อง ปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมที่กคศกำหนดข้าราชการสามประเภทนี้นะครับเราเรียกว่าข้าราชการตามมาตราสามสิบแปดก นะครับกไก่ ก็คือผู้สอน นะครับข้าราชการตามมาตราสามสิบแปดขอไข่ ก็คือผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาและนะครับข้าราชการตามมาตราสามสิบแปดค นะครับวงเล็บหนึ่งคือศึกษานิเทศวงเล็บสองนะครับคือเรานี่เองนะครับบุคลากรที่สนับสนุนการ จัดการศึกษานะครับ เพราะฉะนั้น ข้าราชการครูนะครับทั้งสามประเภทเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามประมวล นะครับจริยธรรมข้าราชการครูบุคลากรการศึกษาโดยเคร่งครัด สาม ข้าราชการครูบุคลากรการศึกษาต้องนะครับต้องต้องนี่แปลว่าบังคับมานะครับต้องมันไม่ใช่ควรนะครับควรเอ่อควรรักษาสุขภาพนะควรประพฤตินะมันแปลว่าไม่ทำก็ได้แต่ต้องความหมายหนักแน่นนะครับต้องประพฤติตนเพื่อรักษาจริยธรรมที่กำหนดไว้และกำหนดโดยเคร่งครัดอยู่เสมอด้วยนะครับมีแปดนะครับ ข้อด้วยกันนะครับมีแปดข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งนะครับยึดมั่นผมเขียน keyword คำว่ายึดมั่นนะครับยึดมั่นอะไรยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับน้องๆนี่ต้องคิดตามไปด้วยนะครับว่าถ้าเราจะต้องในฐานะที่เราเป็นข้าราชการครูบุคลากรการศึกษาเนี่ยนะครับจริยธรรมประมวลจริยธรรมที่เรา ควร ประพฤติตนนะครับอย่างเคร่งครัดเนี่ยเราเป็นข้าราชการก็ต้องยึดมั่น แค่จำยึดมั่น keyword สำคัญได้เราก็ตอบไปได้นะครับเราก็ให้นึกภาพว่า ยึดมั่นอะไรสถาบันหลักสถาบันหลักคืออะไรเราเป็นนักเรียนเรานะครับเห็นหน้าชั้นเรียนเนี่ยก็จะมีนะครับบนกระดานดำก็จะมี รูปธงชาติรูปศาสนารูปพระมหากษัตริย์นี่คือสถาบันหลักและนะครับประเทศเรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติก็ได้แก่ตัวย่อยก็เป็นเป็นสี่นะครับสี่อย่างนะสี่ประการนั่นคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองนะครับ ข้อสองนะครับซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นะครับและมีหน้าที่ต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษานะครับ ที่สองก็คือซื่อสัตย์นะครับเราก็จำ keyword ว่าซื่อสัตย์มีจิตสำนึกข้อสามนะครับกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่นะครับถูกต้องชอบธรรม นะครับ ก็ข้อสามก็จะเป็นกล้านะครับกล้าคิดข้อสี่มีจิตอาสาครับจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวและก็พวกพ้อง นะครับ ข้อห้ามุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ที่สะท้อนถึงคุณภาพผู้เรียนและคุณภาพการศึกษา ข้อหกปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ดดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา แปด เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ประมวลนะครับจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษากคศได้กำหนดไว้นะครับ แปดประการ นะครับแปดข้อด้วยกัน ถ้าน้องๆจำแปดข้อเลยทีเดียวเนี่ย อาจจะรู้สึกจะยากนะครับผมก็ขอแนะนำว่างั้นเรามาแบ่งจำนะครับแบ่งจำเขาบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยสมองเรา นะครับไม่ควรที่จะจำในครั้งหนึ่งเกินสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเรามาแบ่งจำท่อนแรกสี่ก็ยึดถือ keyword นะครับโดยถ้าเราจะจำเนี่ยผมก็มีแนวคิดน้องๆว่าหนึ่งเลยต้องตั้งโจทย์นะครับตั้งโจทย์ตั้งประเด็นคำถามขึ้นมาแล้วก็ตอบประเด็นคำถามนั้นเช่นนะครับข้อนี้บอกว่าผมก็ตั้งว่าข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาต้องประพฤติตนเพื่อรักษาจริยธรรม นะครับโดยเคร่งครัดอยู่เสมอ ดังต่อไปนี้คือหนึ่งและจริยธรรมและยึดมั่นในสถาบันหลัก ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศข้อสองนะครับซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกมีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นสถาบันหลัก ข้อสองนะครับ ประชาชนเนี่ยเขาอยากได้ข้าราชการนะครับที่มีลักษณะเด่นที่สุดเนี่ยก็คือซื่อสัตย์ นะครับเราก็จำซื่อสัตย์ สามนะครับต้องการข้าราชการที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออก สามก็คือกล้าคิดกล้าตัดสินใจสี่ผู้นั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีจิตอาสาจิตสาธารณะ นะครับเราก็สามารถต่อไปได้มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง พยายามตั้งโจทย์นะครับ ข้าราชการครูต้องประพฤติรักษาจริยธรรมข้อใดสำคัญมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ข้อที่หนึ่งเราเห็นว่าข้อหนึ่งเนี่ยยึดมั่นสถาบันหลัก นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่พวกเราต้องทำนะครับสองซื่อสัตย์สุจริตสามมีความกล้า สี่มีจิตอาสาจิตสาธารณะ จากนั้นนะครับเราก็นะครับเมื่อจำสี่ข้อได้แล้วนะครับเราก็บอกว่าให้การทำงานเราก็ตั้งโจทย์ต่อนะครับ ให้การทำงานของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ เราจึงต้องนะครับ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งผลสัมฤทธิ์ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ค่อยๆถ้าน้องๆค่อยๆทำค่อยๆดูค่อยๆคิดเนี่ยนะครับรู้จักเอา keyword ที่สำคัญเนี่ยมาร้อยเรียงนะครับร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราวก็จะทำให้น้องๆเข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับผมไปต่อนะครับข้อสี่ หากข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาผู้ใดนะครับต้องยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มันแปลว่าข้าราชการครูเขาเนี่ยเขามีจรรยาบรรณวิชาชีพครู นะครับผู้บริหารเขาก็มีจรรยาบรรณของผู้บริหาร ศึกษานิเทศเขาก็มีจรรยาบรรณศึกษานิเทศเพราะฉะนั้นอันนี้หมายรวมว่านะครับ หากว่าข้าราชการครูสามประเภทเนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเขา นะครับ ที่กำหนดไว้โดยเฉพาะ ฉะนั้นนอกจากที่เขาจะต้องรักษาจริยธรรมนะครับที่กำหนดไว้ ในประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาแปดข้อนี้แล้วจะต้องยึดในจรรยาบรรณของวิชาชีพด้วยนะครับมันก็แปลว่า ข้าราชการครูผู้บริหารศึกษานิเทศเนี่ยเขามีจรรยาบรรณวิชาชีพของเขา แล้วก็จะต้อง มายึดประมวลจริยธรรมด้วยส่วนน้องๆนะครับที่ สอบในตำแหน่งนะครับสามสิบแปดคอวงเล็บสองเนี่ย เราบอกว่าไม่มีจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ถือว่าเราไม่ใช่เป็นอาชีพที่จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยก็ยึดนะครับปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมทั้งแปดประการนี้นะครับโดยเคร่งครัด ข้อห้า การกำหนดแนวทางการจัดทำแนวทางการประพฤติของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษานะครับตามประมวล จริยธรรมข้าราชการครูบุคลากรการศึกษานี้เนี่ย ให้เป็นไปตามที่กคศกำหนด เมื่อเรามีประมวลข้อห้าบอกว่ามีประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาแล้วนะครับให้กคศเนี่ยนะครับไปจัดทำแนวทาง อย่างเช่นนะครับข้อที่หนึ่งยึดมั่นในสถาบันหลัก นะครับ ของประเทศอันประกอบไปด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยกคศก็มีหน้าที่ไปจัดทำแนวทางว่า นะครับข้าราชการครูบุคลากรการศึกษาเนี่ยจะต้องประพฤติตัวอย่างไรต้องแสดง คุณลักษณะนะครับ อะไรบ้าง ที่จะถือว่าเป็นผู้ที่ยึดมั่นนะครับก็ แนวทางให้กคศทำข้อหกให้พนักงานราชการครูอัตราจ้างลูกจ้าง หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมข้าราชการครูบุคลากรการศึกษานี้ด้วย มันแปลว่าเขาบอกว่าไปบังคับประมวลจริยธรรมเนี่ยนะครับไปบังคับ ข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา ไม่ใช่เพียงเท่านั้นแต่ให้ไปถึงพนักใครที่ทำงานในตำแหน่งพนักงานราชการ ครูอัตราจ้างลูกจ้างและก็ผู้ปฏิบัติงานอื่น ในหน่วยงานการศึกษา ถ้ามียามก็ไปถึงยามมีแม่บ้านมีคนทำครัวก็ไปถึงหมดนะครับก็จะต้องประพฤติตามประมวลจริยธรรมทั้งแปดประการนี้ด้วย ข้อเจ็ดให้ประธานกคศ รักษาการตามประมวลจริยธรรมนี้นะครับประธานกคศก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองเป็นผู้รักษาการตามประมวล จริยธรรม นะครับก็มีเพียงแค่เจ็ดข้อแค่นี้นะครับก็ถือว่า เน้นย้ำข้อความที่สำคัญน้องๆก็กลับนะครับไป อ่านหนังสือแล้วก็ไปเน้นข้อความนะครับหลักการที่จะอ่านแล้วก็ให้เข้าใจเนี่ยนะครับผมก็มีหลักง่ายๆนะครับอยู่สี่ประการก็คือหนึ่งน้องอ่านหรือน้องฟังนะครับอ่านฟัง นะครับจากนั้นก็ไฮไลท์ ส่วนที่มันสำคัญสำคัญ สองก็คือคิดนะครับคิดคิดว่าเอ๊ะทำไมนะครับทำไมเขาต้องยึดมั่นในสถาบันหลัก เป็นตัวที่หนึ่งข้อที่หนึ่งทำไมนะครับจะต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นตัวที่สองทำไมจะต้องกล้าอย่างนี้เป็นต้นทำไมจะต้องมีจิตสาธารณะนะครับถ้าเราไล่ดูเนี่ยนะครับคิดคิดนะครับเมื่อคิดเสร็จเรียบร้อยประการที่สามก็ฝึกตั้งคำถามนะครับอ้าวตั้งคำถามข้อหนึ่งมาดูซิว่าประมวลจริยธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากกฎหมายฉบับใดเราบอกโอ๊ยเกิดขึ้นตามมาตราห้าแห่งพรบนะครับจริยธรรมข้าราชการอย่างนี้เป็นต้น หน่วยงานใดที่มีหน้าที่นะครับจะทำ ประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาอุ้ยกคศ กคศย่อมาจากข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาอย่างนี้นะครับแปลว่าหนึ่งฟังอ่านนะครับขีดเน้นข้อความ keyword ที่สำคัญสอง นะครับคิด คิดตามทำไมถึงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นสาม ตั้งคำถามให้ได้ตั้งคำถาม แล้วก็สี่สำเร็จแน่นอนครับจดบันทึกนะครับจะถึงเป็นออกข้อสอบหรือว่าจะทำเป็น mind mapping นะครับอย่างไรก็ได้เพื่อให้น้องๆมาทบทวนนะครับทำเรื่อยๆนะครับโดยมุ่งมั่นตั้งใจคนที่มุ่งมั่นเท่านั้นนะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะครับพบกับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ